เป็นคลาสสิกเหมือนกัน
ทำไมถึงซื้อเป็นสีชมพูอ่ะผ้าทวีน่ะ
เออมึงจะทวีตวะ มึงได้ใช้ไหมเนี่ย
ก็ใช้
ใช่ใช่อยู่
อย่าตำหนิเพื่อน
ขอโทษ
ก็น่ารักอ่ะหมายถึงว่าดิมรู้สึกว่ามันเป็นใบที่ดิมแบบหลงรักละกันเป็นทวีตด้วยดิม
เล็งมาก่อนไหม
คือดิมอ่ะไม่ได้เลงมาก่อนคือดิมอ่ะชอบอะไรที่เป็นทวีตอยู่แล้วแล้วเป็นจังหวะที่น่าจะเราซื้อวันเดียวกันใช่ไหมตี้อ่ะมันจะไปมันอยากดูไอ้คลาสสิกนี้
เออ เออ
แล้วฉันก็แค่ไปเดินเล่น
เออเป็นเพื่อน
ไปเพื่อนเขาก็เปิดตู้ออกมาแล้วก็เห็นใบนี้แล้วตี้อ่ะปกติมันไม่ค่อยเชียร์แล้ววันนั้นมันมึงบอกว่าน่ารักถ้าไม่กูก็ซื้อ
ใช่ใช่ใช่เออ
เออแล้วเดี๋ยวจะได้สลับกันใช้
อะไรอย่างนั้น
แต่ไม่เคยได้สลับหรอก
ไม่ค่อยได้สลับกันหรอก
อ
จริงๆดีเป็นคนที่ช็อปแบรืนด์เอ้ยช็อปชาแนลเก่งมากเพราะว่าชาแนลอ่ะเขาจะไม่ค่อยวางของไว้ตาม
ม
shelf แบบขนาดนั้นไอดีมันจะเป็นแบบตาลีแกถามว่าพี่คะมีแบบนี้ไหมไอดีมันไหนที่มึงดูนะ
เออ อืม
คือจังหวะที่เขาอ่ะคือเขา
เปิดตู้เหรอ
ใช่จังหวะเปิดตู้ไอดีมันจะ
จะไม่เอาของเขาจะไม่เอาของออกมาให้ดูแต่ว่าจังหวะที่เขาเปิดตู้มันจะเห็นว่ามีอะไรบ้าง
เออเออเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่ามีสีเหลืองอีกใบป่ะ
อืม อ๋อ
งงเขาชนะก็จะจำใจแบบ
อะไรอย่างนั้น
จำเป็นต้องเอามาให้ดู
อะไรอย่าง
แล้วก็ตะล่อมไป
อ๋
นั้น
เรื่อยๆชีเก่งถ้าไป
ใช่
อ
ช็อปชาแนลต้องพาชีไปด้วยจะได้ของ
นี่